ว้าวว้าวรู้จักกันไหมเอ่ย อันนี้คืออะไรครับ อันนี้เราเรียกว่า เมี่ยงนะครับ เป็นเมี่ยงทรงเครื่องนั่นเองนะครับ เมี่ยงก็คือใบชาอัสสัมป่านั่นเองนำมาหมักก่อนนะครับ มันนึ่งต้มนะครับ แล้วก็หมักไว้ให้มีรสชาติอมเปรี้ยวอมฝาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงนะครับ มีไส้เมี่ยงนะครับ ก็จะทำมาจาก มะพร้าวนะครับ มาคั่วผสมน้ำตาลนะครับ ถั่วนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำตาลปี๊บนะครับ บางที่ก็ใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ อมเป็น อาหารว่างของชาวเหนือนะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ ทำเป็นสำเร็จรูปพร้อมทานนะครับ แต่ว่า ถ้าเอามารวมกันมาผสมเซต ทำเป็นคำก็สามารถทานได้เลยนะครับ อมกินเล่นนะครับ ก็จะเป็นอาหารว่างของชาวเหนือ อันนี้คือนำมาปั้นเป็นลูกกลอนแล้วนะครับ ก็ในเมี่ยงก็จะมี ไส้นะครับ มีไส้ที่ ประกอบมาจาก เรียกว่าอะไรมะพร้าวคั่วนะครับ ถั่วแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับมาปั้นเป็นอมไว้นะครับ อมเล่นก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวาน มันๆนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมสักคำนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง วันนี้ก็2คำไปแล้วนะครับ ในระหว่างออกเยี่ยมบ้าน อันนี้ได้มาจาก ตลาดแถว หาดเสี้ยวศรีสัชนาลัยนะครับ ผลจากการออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียน แล้วก็แวะซื้อมาชิมนะครับ น้ำลายไหลเลยนะครับ อร่อยใช้ได้นะครับ ลองหาชิมดูนะครับ